บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ 4.68 ล้านครัวเรือน การจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทเห็นชอบออกมาแล้ว จากทางครม.หลังจากนี้ภายใน 10 วันทำการธกส.จะดำเนินการตามแผนการจ่ายเงิน และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมการเกษตรจะส่งรายชื่อเกษตรกรทั้งหมดให้กับทางธนาคารธกส.โดยทางธนาคารธกส.จะมีกระบวนการในการจ่ายเงินคือจะโอนเงินให้กับเกษตรกรเข้าบัญชีโดยตรง แบ่งจ่ายเป็นรอบๆเหนืออีสานกลางใต้จังหวัดไหนจะได้รับเงินก่อนและตรวจสอบสิทธิ์ผ่านช่องทางไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน BIC Mobile Line Official BIC Family เว็บไซต์ http://co.inbc.com ซึ่งในส่วนของการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทในครั้งนี้จะดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนเดือนธันวาคมส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนทะเบียนเกษตรกรมีความสำคัญมากๆเดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามและอัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกท่านทั่วประเทศร่วมแสดงความยินดีอย่างเป็นทางการเลยนะคะสิ้นสุดการรอคอยเสียงสะท้อนพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้รับผลแล้วก็ได้รับการตอบรับจากทางรัฐบาลอนุมัติออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับโครงการไร่ละ 1,000 บาทครม.เห็นชอบนะคะในส่วนของการจ่ายเงินเลยและหลังจากนี้ค่ะทางธนาคารธกส.จะเป็นคนดำเนินการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้แล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะเรามาดูรายละเอียดของโครงการไร่ละ 1,000 บาทกันบ้างนะคะคุณผู้ชมวงเงินในครั้งนี้ทั้งหมดอยู่ที่ 3.8 หมื่นกว่าล้านบาทช่วยเหลือเกษตรกรชาวนา 4.68 ล้านครัวเรือนนะคะซึ่งจะได้รับการโอนเงินนะคะสำหรับเกษตรกรภายในเดือนธันวาคม 2567 นี้ก่อนปีใหม่แน่นอนและธกส.หลังจากที่มีการอนุมัติจากทางครม.ดำเนินการตามแผนการจ่ายภายใน 10 วันทำการค่ะส่วนเงื่อนไขของโครงการที่เกษตรกรจะได้รับสิทธิ์นะคะ 1 ท่านต้องเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรและต้องเป็นเกษตรกรที่มีบัญชีธนาคารธกส.เท่านั้นนะคะเช็คบัญชีตรวจสอบบัญชีให้เรียบร้อยค่ะบัญชีเคลื่อนไหวไหมบัญชีถูกปิดไหมและที่สำคัญหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรถ้าหากเสียชีวิตไปติดต่อที่เกษตรอำเภอแล้วก็ติดต่อในเรื่องของทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อยนะคะก่อนที่จะมีการจ่ายเงินตามแผนการจ่ายของทางธนาคารธกส.ค่ะซึ่งในส่วนของแผนการจ่ายนี้กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะที่เกษตรกรไปขึ้นทะเบียนไว้นะคะคุณผู้ชมจะมีการส่งรายชื่อทั้งหมดสำหรับเกษตรกรที่มีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันส่งไปให้กับทางธนาคารธกส.เป็นรายชื่อทั้งหมดแล้วทางธนาคารธกส.จะมีแผนการจ่ายและจ่ายเงินตามทะเบียนเกษตรกรที่มีการส่งให้เพราะฉะนั้นทะเบียนเกษตรกรมีความสำคัญมากๆปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับสิทธิ์อย่าตกหล่นนะคะอย่าตกแปลงสำรวจถ้าหากพื้นที่ไหนนะคะมีการประชาคมจากผู้นำชุมชนตัวแทนหมู่บ้าน เช็คให้เรียบร้อยในเรื่องของที่ตั้งแปลงปลูกของท่านจำนวนไร่ที่ท่านลงด้วย เพื่อป้องกันในส่วนของการตกหล่นนั่นเองค่ะ แล้วก็เรื่องบัญชีธนาคารดำเนินการให้เรียบร้อย ตรวจสอบให้เรียบร้อยว่าบัญชีเดินหรือเปล่านะคะ บัญชีถูกปิดบัญชีถูกระงับหรือไม่ อันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ส่วนในการสนับสนุนในปีการผลิต 2567/68 ก็คือไร่ละ 10,000 บาทต่อครัวเรือน ไม่เกิน 10 ไร่สูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทต่อครัวเรือนค่ะ ในส่วนของเกษตรกรนะคะ จากเดิมจะได้รับอยู่ที่ไม่เกิน 20 ไร่สูงสุดอยู่ที่ 20,000 บาท แต่ตอนนี้นะคะ กระจายช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรรายย่อยด้วยไม่เกิน 10 ไร่นั่นเองค่ะคุณผู้ชม ส่วนกระบวนการช่องทางแผนการจ่ายเงินนะคะ จะเป็นทางธนาคารธกสแล้ว หลังจากนี้นะคะ ถ้าหากธกสดำเนินการภายใน 10 วันทำการเงินถึงมือพี่น้องเกษตรกรแน่นอน โดยธกสจะโอนเงินแบ่งจ่ายเป็นรอบๆ โดยใช้เงินทุนจากทางธนาคารธกสไปก่อน หรือทางรัฐบาลยืมเงินธกสจ่ายเงินให้กับเกษตรกรนะคะ พูดง่ายๆ แล้วรัฐบาลจะทยอยตั้งงบประมาณชดเชยคืนให้กับทางธนาคารธกสเมื่อมีการโอนเงินเกิดขึ้นค่ะ ช่องทางในการตรวจสอบสิทธิ์ในการรับเงิน ก็สามารถตรวจสอบได้ผ่านแอปพลิเคชัน BIC Mobile ของทางธนาคารธกส Line Official นะคะ BIC Family หรือว่าเว็บไซต์ http://co.inbic.com ค่ะ ก็ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะ ส่วนแผนการจ่ายเหนืออีสานกลางใต้จังหวัดไหนจะได้รับเงินแบบไหนอย่างไหน เดี๋ยวนันจะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ